นัทปิ่นโต Channel นัทปิ่นโตเขามีแฟนเพจมานานแล้วนะครับ แต่ไม่มีคนกดไลค์เลย อย่าลืมเข้าไปกดกันได้นะครับ แค่เปิด Facebook แล้วพิมพ์นัทปิ่นโต Channel พิมพ์เข้าไปเลยนัทปิ่นโต Channel เท่านี้เพื่อนๆจะได้รู้วันเวลาอัปเดตคลิปก่อนใคร สามารถพูดคุยและสอบถามเรื่องต่างๆของผมได้ ถึงแม้ว่าผมจะไม่ตอบก็ตาม ขอบคุณครับนัทปิ่นโต Channel
สวัสดีครับ พบกับผมนัทปิ่นโต และนี่เกม The Forest The Forest The Forest EP 31 นะครับ ตอนที่ 31 แล้ว ไม่ต้องรอช้ากันเลย ความเดิมตอนที่แล้วนั้น เราได้ขวานใหญ่มา1อัน พร้อมกับสร้างรั้วรอบบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ปัญหาก็คือว่าไอ้รั้วที่ว่าเนี่ย มันไม่สามารถจะทำให้เราปลอดภัยเลยครับ เพราะว่าคนป่าแม่งกระโดดเข้ามาในบ้านเราได้อย่างง่ายดายแม่งกระโดดสูงมากถึงขั้นข้ามรั้วเข้ามาได้เลยนะครับ ก็ไม่มีปัญหาครับ วันนี้ ไม่มีภารกิจที่ต้องทำในบ้านแล้วครับ เราจะออกไปลุยข้างนอกกัน แต่กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับหาผู้หญิงเลยจะทำให้มันท้องก่อน <laughs> ก่อนจะไปลุยเราก็ควรจะ บำรุงร่างกายตัวเองให้ดีนะครับ เพราะตอนนี้เลือดเราก็น้อย ความหิวเราก็ลดไปพอสมควรเลยนะครับพละกำลังเรี่ยวแรงไม่มีเหลือ กินก่อนครับ โอเค ออกจากบ้านกันครับ บ้านเราก็ไม่เหมือนบ้านคนอื่นนะครับ เพราะว่าบ้านเรา ใช้ระบบการปีนออกนอกบ้านนะครับ ประตูไม่สามารถใช้ได้ แจ้งข่าวให้ทราบนะครับว่าอีก2วันเกมนี้ก็จะอัปเดตเวอร์ชันใหม่แล้ว ผมก็คิดว่าเซฟผมอาจจะหายอีกครั้งหนึ่ง คงต้องมาเริ่มใหม่อีกใช่ไหมฮะใช้ขวานเล็กดีกว่า ผมรู้สึกขวานใหญ่แม่งใช้ยากไปว่ะ มีน้องคนนึงบอกสร้างกับดักเพิ่มได้ไหม สร้างกับดักรอบๆบ้านเลย พี่จะบอกว่าพี่เคยสร้างกับดักไว้เยอะมากๆนะครับ ในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับแบบว่า ทั่วบ้านพี่มีแต่กับดักนะครับ ปรากฏว่ามันอัพ patch ปุ๊บกับดักหายหมดเลยครับ แล้วก็เสียดายครับก็เลยไม่อยากสร้างเยอะ เราเน้นไปตะลุยด้านนอกดีกว่า ใช้อาวุธนี้ดีกว่าครับนี่ ฟันและติดไฟ วัยรุ่นอย่างเรา เดินเก็บไม้เก็บอะไรไปเรื่อยเปื่อยครับช่วงนี้ ผมรู้สึกว่าเวอร์ชันนี้นะครับ จะมีถือคบไฟครับ ไฟติดในน้ำครับ นี่คือความเทพของเกมนี้ครับ ที่นี่มีบ่อน้ำครับ ด้านหน้าผมเห็นเป็นบ้านคนป่าครับ ผมจะถือระเบิดเข้าไปเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าการซุ่มโจมตีบ้านคนป่านั้นต้องใช้ความสามารถในการลอบโจมตีมากน้อยแค่ไหน เฮดเคมีหิ่งห้อยด้วย น่ารักเงะ น่ารักเงะฮัลโหล มีใครอยู่ไหมใครอยู่ไหมเนื่องจากเรามีระเบิดเยอะนะครับ เราก็จะไม่งก เราจะปานำร่องไปก่อน มีใครอยู่ไหม สาดไฟเข้าไปดูหน่อย ไม่มีใครเลยหรือโอ้โห อันนี้ไม่เคยเห็นนะครับเนี่ย เป็นศพใหม่ เพิ่งมา เราหลงทางมาเจอหมู่บ้านคนป่าครับ โอ้มีเสียงแมงวันด้วย มีศพดำๆอยู่ตรงนี้ครับไม่รู้ว่าโดนอะไรไปปิ้งย่างเหรอแถวนี้มีปิ้งย่างเหรอ นี่ไง มานอนเล่นเลยแถวนี้ครับดูเหมือนว่าคนป่าจะไม่อยู่นะครับ เช้าแล้วยังอยู่บน ที่นอน อ้าย ข้างหน้ามีกองไฟครับ ผมเห็นคนป่าแล้วครับเดี๋ยวเราจะบุกเข้าไปครับ เห็นเราแล้วเอาไปก่อนเลยโอ้ยเย็ดแค่อย่างเยอะอย่างเยอะ อย่างเยอะ เข้าใจผิดครับนึกว่าอยู่แค่ 3-4 ตัวเอานี่ไปแดกก่อนเลยเฮียกดผิด <laughs> โอ้ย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 โดนไฟไหม้ครับ ยังไงข้างหน้ามีเยอะมากครับ อย่าไปรอมันบุกเราเราบุกมันก่อน เฮ้ยมันสู้เองเว้ย เฮ้ยสู้เองทำไมสู้กูนี่ โอ้โหย ขวานยักษ์ อุ้ยเชี่ยตรงไหน พ่อมึงนี่นะขวานยักษ์ครับอุ้ยแรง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 ถึงจะช้าแต่แรงมากครับ ไม่ต้องหนีไม่ต้องหนีพี่อุ้ย นี่นัทปิ่นโตนะเว้ย ไม่ช่วยเพื่อนเหรอ อุ้ยเชี่ย ขวานยักษ์ครับ ผ่าแม่งเลย โอ้โห ตรงไหน ขวานยักษ์ไอ้น้อง ปากอ้าเลยมึง อีกตัวนึงไปไหนแล้วครับ ตัวเฮ ตัวเฮสองตัว ใส่ชุดเกราะครับก่อนมันจะมา ไปไหนหมดแล้วเมื่อกี้เราได้ทำการ เผาคนป่าตายไปหลายคนเลยนะครับเพราะว่า เนี่ยฮะ เพราะมันเฮ้ยผมได้ยินเสียงอ่ะ เฮ้ยอุ้ยเชี่ย ไอ้เหี้ย เปลี่ยนอาวุธเป็น ขวานเล็กที่เราถนัดดีกว่าครับ เฮ้ยมึงปีนเหรอ กูว่าเสียงอะไรเสียงมันปีนต้นไม้ครับ ไงเลือดออกเลือดออกเลือดออกเหรอ ผ่าหัวแม่งไอ้สัตว์ ลุกขึ้นมาอีกไหม ลุกไหมอ้าวเฮีย มาไงเนี่ยผมงอกเหรอนี่ล่ะ แล้วทุกอย่างก็เงียบลงไปครับ เหนื่อยไปกันต่อดีกว่า เรื่องเลือดไม่ต้องห่วงนะครับเพราะว่าผมเอาสมุนไพรมาด้วยเอาไว้เติมเลือดโดยเฉพาะ แบบนี้ เราก็เดินตรงออกไปที่เฮ้ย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  ศัตรูครับ เป็นจำพวกผิดเฮ้ยมันเยอะเสียง เหมือนไม่ได้มีตัวเดียวนะฮะ แต่ไม่เป็นไรโอ้โหทีเดียวตายเลยขวานใหญ่ขวานใหญ่ครับ ขวานใหญ่ครับ ขอแขนหน่อยผมคิดว่าเราเดินมาเจอทะเลครับ ก็อยู่ใกล้ๆกับจุดเดิมที่ผมเคยปักธงเอาไว้นะครับผมขอไปคลายข้อสงสัยตัวเองนิดนึงครับครั้งที่แล้วผมเดินไปทางนู้นแล้วผมเห็นตัวอะไรยึกยึกยือเดินอยู่ชิมชายหาดนะครับผมอยากรู้ว่ามันคือตัวอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูกันหน่อยเสียงรถด่วนขบวนสุดท้าย โอ้ sorry นั่นไงครับ เด็ดเค คนป่ากลายพันธุ์ครับออกมาเดินเพ่นพ่านแบบนี้ ต้องจัดของหนักให้เลยฮะมันออกมาเดินในป่าแล้วเว้ยเฮ้ย พวกเฮียนี่ ไม่รู้ซะแล้วว่านี่ถิ่นใคร เฮ้ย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  เฮ้ยเอางี้เลยเหรอ เดี๋ยวมีเวลาให้กูเปลี่ยนอาวุธป่ะ ระเบิดขวดไปไหนหมด เร็วขึ้นอีก2 ขวดพอไหม เดี๋ยวรู้กันครับว่าพอไหม ไม่โดน โดน อุ้ยเชี่ย กูโดนอะไรเนี่ย นี่ครับปลาหมึกย่าง พร้อมมาวิ่งเข้ามา ปลาหมึกย่าง2 ตัวครับ ขวานเล็กคงจะเอาไม่อยู่แล้วสินะ ในระหว่างที่มันกำลังย่ำเข้ามาครับผมจะโยนไว้ที่ตัวเองอย่างนี้ เฮ้ยเชี่ยอย่าวิ่งดิ ลุย สปาร์ตา เฮ้ย อึดมากครับอึดมากครับวิ่งเร็วด้วย เอ้ย เฮ้ย สู้กับข้าเร็วอีก100 ปี เฮ้ยไอ้เฮีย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  เย็ดแค่มาทุกโอ้โหแม่งรัวใส่เลยอะ
ไอ้เหี้ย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 
มึงส้นตีน แดกเลือดก่อนเลย คนป่าไม่มีครับที่นี่นั่นไงวะ โอ้โห รูปร่างบิดเบี้ยวครับน่าสงสารจัง ทำไมเมื่อกี้กูไม่ใช้ธนูวะ ไหนใช้เลย ผลลัพธ์คงไม่ต่างอะไรมากครับไหนๆเราก็หลงเข้ามาที่นี่แล้ว เรามาหา item กันดีกว่านะฮะหา item กัน item ที่เราหาอยู่ก็คือปืนนั่นเองครับ flare gun ก็ดูว่าเราจะโชคดีได้พบหรือเปล่านะครับในนี้ก็ ไม่แน่นะเว้ย เพราะว่าตรงนี้เรายังไม่เคยมาครับ กระป๋องน้องกระป๋องน้ำเต็มไปหมด ว้าว ถ้ำนี้ค่อนข้างลึกเลยนะครับเนี่ย โอ้เจองานโต๊ะจีนลิงอีกแล้วครับเลือดเต็มโต๊ะเลยสงสัยจะมีงานแต่ง เพิ่งเลิกไปนะฮะงั้นเราไปทางที่เราเห็นทางออกชัวร์ๆดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะหลงลึกเข้าไป ไม่คุ้มได้ไม่คุ้มเสียถามหน่อยว่านี่กูได้อะไรมาโอ้ เยี่ยมเลย แน่นอนครับ ค่อนข้างมั่นใจเลยครับว่าจะต้องเจอดีแน่นอน ดูเหมือนจะลึกลงไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ย ที่ไหนวะ เป็นห้องโถงใหญ่นะครับ เสียงมาแล้วครับ แต่ยังไม่เห็นตัวนะครับ อย่ามาบิ้วกูไอสัตว์ นั่นไง ที่เดิมเหมือนคลิปที่แล้วเลย 4-5 ตัวได้มั้งครับเนี่ย เราก็บวก double ลูกไฟเข้าไป เฮ้ยเชี่ย เฮ้ยมันไม่ขยับแล้วใช่ไหม ใช้โอกาสนี้ในการผสมระเบิดไฟขวดนึง ลูกเดียวก็พอ นี่ไงล่ะ เฮ้ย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  ดินดินดินกันไหมลุง เรียบร้อยครับ2ตัว ไฟฉายเราเลือดเต็มไปหมดฮะตอนนี้โอ้โห เป็นฉากโศกนาฏกรรมที่โหดมากครับ เฮ้ยยืนมองทำไม โอ้ยเหี้ยเกือบโดนต่อยครับ โชคดีว่าเราสั่นมันก่อน โอ้ยโอ้ย เฮ้ย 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 เล่นเกมนี้ได้เหมือนคนโรคจิตนะครับที่จะต้องทำร้ายผู้อื่นไปเรื่อยๆสมุนไพรช่วยเราได้จ้ะ เติมเลือดครับ แดกสนิเกอร์ครับอารมณ์จะได้พุ่งพล่านรอบนี้เราพาพกเสบียงมาเยอะครับก็ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าเราจะรอดเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ไม่ต้องกลัวเลยครับว่าเราจะตายครับมีเสียงแปลกๆครับ โอ้ โอ้โห ไม่แปลกเท่าไหร่หรอก หลบซ่อนในมุมมืดระเบิดขวด และธนูครับ เตรียมให้พร้อม dark มาก ไอสัตว์ แล้วกูก็ปาไม่โดนด้วย นี่ไงล่ะ ติดไฟแล้วครับเราจะยิงไปที่ไฟครับ นี่ไง ธนูมันเอาไว้ไล่พวกนี้นี่เอง นี่ไงล่ะยิงไม่เข้าไอ้เหี้ยกูเห็นเลยลูกธนูแม่งเด้งออก นี่ไงล่ะ เผาขน โดนไหมเนี่ยถามจริงเหอะ ลูกธนูหมด ไม่ใช่ปัญหา หนักกว่าเธอก็เจอมาแล้วตายเลยเฮีย ไม่ อะไรวะเนี่ยเอาละ จบคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับผมก็ถือว่าพามาสำรวจอะไรรอบๆแมปนะครับรู้สึกว่าจะมีคนป่าโหดๆอาศัยอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับไม่ได้อาศัยอยู่แค่ในถ้ำนะครับมันออกมานอกถ้ำได้ด้วย ตามที่เห็นในภาพนี้นะครับเหลืออีก2วัน3ชั่วโมง43นาที8วินาทีเกมนี้จะอัปเดตเป็น patch ใหม่ซึ่ง patch ใหม่ ก็ค่อนข้างมั่นใจนะครับว่าจะต้องเริ่มใหม่ครั้งหนึ่งแต่อาจจะต้องมีอะไรเด็ดๆเข้ามาบ้างแหละครับยังไงรอติดตามในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมจะเล่นอีกทีนึงก็เวอร์ชันต่อไปเลยแล้วกันวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ เฮ้ย เฮ้ย มันจะตกไปกี่รอบอ่ะ ไม่กล้าวิ่งอะเนี่ย เฮีย เฮ้ยเฮ้ยกูไปแล้วกูไปแล้ว